สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับจ๊อบวชิระวิทย์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านฮาริโอคาเฟ่ครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะครับมาแนะนำอุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เรื่องของการดริปว่าเราจะควรเริ่มต้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าครับไปครับ
ทำทำทำ
เราต้องสแกนอันนี้นิดนึงนะครับ ผ่านนะครับอุณหภูมิไม่เกินนะครับ
โอ้โหอุปกรณ์เป็นไงครับเยอะมาก
วันนี้เรามาแอบใช้สถานที่เขานะครับก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะเริ่มดริปเนี่ยอะไรบ้างนะครับที่เราต้องเตรียมตัวอันดับแรกนะครับ สิ่งหนึ่งต้องมีก่อนเลยปั๊มนี่อันนี้คืออุปกรณ์ดริปที่เราเรียกกันว่า dripper นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องมีนี่นะครับเขาเรียกว่ากระดาษกรองหรือว่าฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องฝากบอกนิดนึงก็คือถ้าเราซื้อ dripper อันไหนไปเราก็ต้องซื้อกระดาษกรองให้ตรงกับ dripper เราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ตรงไซส์กันเนาะนะครับ อันนี้ก็คือกระดาษกรองก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากนะครับในการเริ่มต้นนะครับ
เราไปดูตัวอื่นกันทำทำทำโอ้โหมีเพียบเลยกาแฟกาแฟเขาก็มีนะครับ
โอเคมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆในการทำ slow bar นะครับ ถ้าเรามองภาพนี่คือไม่ใช่เครื่องบดหมูนะ มันคือเครื่องบดกาแฟอันนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับเครื่องบดตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่แรงมากสำหรับคนที่เริ่มต้นมันสำคัญมากกับรสชาตินะครับของกาแฟ เพราะฉะนั้นเราต้องมีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกไปมี สาม อย่างแล้วเนาะก็คือ หนึ่ง คือ dripper นะครับสองคือฟิลเตอร์แล้วก็ สาม คือ grinder หรือเครื่องบดนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มีคนถามมาอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราอยากมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ได้ไหมได้นะครับ เราสามารถมี option เสริมให้กับมือใหม่หัดชงได้เลย มีอะไรดีครับ นี่หยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตาชั่งตาชั่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากดีไซน์รสชาติกาแฟของเราเนี่ยให้มันอร่อยขึ้นหรือตรงกับความต้องการของผู้ดื่มมากขึ้น ก็ควรมีอันนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเราสามารถชั่งน้ำนงน้ำหนักเวลงเวลาได้หมด อันนี้ก็คือตาชั่ง หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็น option เสริมเลยก็คือกานี่หรือที่เราเรียกกันว่ากา drip ทำไมมันเป็น option เสริม เพราะว่าการทงการเทสายนงสายน้ำอะไรเนี่ยนะครับมันก็มีผลหมดเลยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น option เสริมละกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าอะไรบ้างที่จะต้องเอาไปใช้โอเคไปก็เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราไปชมกันนะครับว่าการเตรียมตัวสำหรับมือใหม่หัดชงเนี่ยอุปกรณ์เริ่มต้นมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปเลยเป็นชุดนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ด้านในเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยถือว่าค่อนข้างครบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูเลยครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับเราได้แกะอุปกรณ์ออกมาแล้วครับจากในกล่องของเราเนาะนะครับอุปกรณ์ด้านในเนี่ยโอ้โหแกะออกมาก็ถือว่ามีค่อนข้างครบเลยสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยเราจะไปสายนี้ดีไหมนะครับก็หนึ่งเลยเนี่ยที่อยู่ในชุดของเราก็จะเป็น dripper นะครับก็ถือว่าเขาให้มาค่อนข้างคุ้มนะครับเป็น ศูนย์สอง เลยนะครับแล้วก็มีตัว saver นะครับนี่เหยือกเอาไว้สำหรับเวลาที่เรา drip กาแฟลงมาก็จะเป็นเหยือกรองรับน้ำกาแฟอยู่ด้านในนะครับมีช้อนให้ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับตักผงกาแฟนะครับแล้วก็นี่มีกระดาษกรองมาให้นะครับฟิลเตอร์นะครับอยู่ด้านในเป็นสีขาวด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โห มี manual ให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็ดูได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับคนที่กำลังเข้าวงการสาย slow bar นะครับแต่ต้องกระซิบนิดนึงว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยออกยากนะ <laughs> ถ้าใครคิดว่ามาถูกทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำตัวต่อไปดีกว่านะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยชิมชุดนี้แล้วเอ้ยทางของเราเนี่ยมันมี option เสริม นี่มาแล้วนะครับ option ตัวแรกของเรานะครับก็คือเครื่องบดนั่นเองก็เป็นเครื่องบดที่ขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับแล้วก็พกพาง่ายก็ถือว่าเป็น option เสริมตัวแรกเลยนะสำหรับใครที่คิดว่ามาถูกทางแล้วนะครับสำหรับสาย slow bar เราสามารถปรับความละเอียดความหยาบของผงกาแฟที่จะชงเนี่ยได้ตามใจชอบเลยนะครับก็ถือว่าเป็น option เสริมที่สำคัญเลยทีเดียวครับ โอ้โห มามาแบบรุนแรงมากนะครับนี่นะครับตัว option ตัวที่สองของเรานะครับก็คือ Kettle Air นะครับเป็นกา drip ที่โหน้ำหนักเบามากนะครับทำมาจากอะคริลิก food grade อย่างดีเลยนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าอะไรครับเวลาเราเดินทางเนี่ยโอ้โหพกพาง่ายแล้วก็เนี่ย ปลาย กาของเขาเนี่ยค่อนข้างแหลมมากนะครับเพราะว่าเวลาเราเทเนี่ยโหมันให้เส้นน้ำที่ดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยสำหรับมือใหม่หัดชงนะครับที่ใครคิดว่าชอบแล้วก็หลงไหลสายนี้แล้วนะครับคิดว่าต้องมีแน่นอนครับอันนี้ confirm เลยครับเป็นไงกันบ้างนี่สำหรับเซตต่อไปนะครับถ้าดูจากอุปกรณ์ด้านหน้าผมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันจัดเต็มจริงนะครับสำหรับ การที่เราจะมากินกาแฟในสาย slow bar นี่นะครับก็เป็นเซตที่โอ้โหเยอะเลยนะครับอันดับแรกคือ dripper นี่มีความจำเป็นอยู่นะครับมีความจำเป็นอยู่สำหรับคนที่มาสายนี้แล้วแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับมีทั้งพลาสติกแก้วเซรามิกแล้วก็ตัวโลหะนะครับแต่ละประเภทเนี่ยให้รสชาติยังไงเดี๋ยวไปดูที่ อี พี ที่แล้วโอเคไหมครับเพราะว่าเราพูดไปแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่อต่อไปก็คือ Kettle กา อ่าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถใช้กับเตาไฟฟ้าได้ทุกประเภทเลยนะครับ เตาแก๊สก็ได้ เตา induction ก็ได้นะครับ สามารถใช้กับบ้านแล้วก็คอนโดได้เลย ต่อมาครับเป็นตัวไซเบอร์อ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นเหยือกรองรับน้ำกาแฟนะครับ ก็อยู่ในเซตของเราด้วยนะครับ ต่อมาเครื่องบดนี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากนะครับเซตนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเครื่องบดเป็นตัวที่กำหนดรสชาติกาแฟได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่มาทางนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญรสชาติมากขึ้น ต่อมาเป็นตาชั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสเกลนะครับ ก็เอาไว้ชั่งน้ำหนักจับเวลาคิด ratio อะไรต่างๆนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือกระดาษกรองอ่านี่สำหรับสายที่ชอบแบบ clean clean หน่อยไม่ชอบกลิ่นชอบอะไรก็เป็นแบบสีขาวไป แต่ถ้าเกิดสาย natural ธรรมชาติชอบอะไรที่มันเป็น natural natural ก็สีน้ำตาลไปเลยนะครับ อันนี้คือเซตที่บอกว่าเข้ามาแล้วออกยากนะครับ ก็คือคนที่เลือกทางนี้แล้วนะครับ โอเคไหมครับ ก็สำหรับใครที่มาสายนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอยากไปให้มันสุดๆเลยเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ มาแนะนำเพิ่มเติมก็คือตัวกาต้มน้ำนะครับ เป็นแบบตั้งอุณหภูมิได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับ เราก็จะมาพูดในเรื่องของอุณหภูมิน้ำนะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงในการสกัดกาแฟ ส่วนอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเพิ่มเติมก็คือเครื่องบดก็คือเป็น วี หกสิบ Electric นะครับ Grinder เป็นเครื่องบดอัตโนมัติซึ่งใช้งานง่ายนะครับบดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็จะมีการปรับเบอร์บดที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็มีไกด์ให้เราด้วยว่าเราจะดริปหรือชงกาแฟประเภทไหนนะครับ เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการแนะนำอุปกรณ์ให้กับมือใหม่หัดชงนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็เลือกเดินสาย slow bar แล้ว ผมหวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย ช่องทางการสั่งซื้อก็สามารถดูด้านล่างได้เลย หรือมีใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็คือมือใหม่หัดชงนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้อยู่นะครับ ก็เอาไว้พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ